ปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้จะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาววันพฤหัสนะครับ สำหรับเพื่อนๆชาววันพฤหัสเรื่องงานเนี่ยโอ้โหดีมากเลย นะครับ ใครที่ทำค้าขายก็ค้าขายได้ดีใครที่มีการดีลทำออนไลน์ขายของออนไลน์ก็ได้กอบกำไรดี นะครับใครที่ทำงานประจำก็มั่นคงดีนะครับแล้วก็ใครที่ทำงานกับพวกศิลปะการแสดง ก็โดดเด่นในสายตาสวยๆงามๆได้ดีหมดเลยนะครับเรื่องงานชาววันพฤหัสดีหมดไม่รู้จะถ่ายเรื่องอะไร ดีมากนะครับอันนี้เรา ข้ามไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาเรื่องเงิน ชาววันพฤหัสครับเรื่องเงิน ราหูอมอาทิตย์นะครับยี่สิบสองกันยายนเป็นต้นไปเนี่ยให้เราระมัดระวังหน่อยไม่ได้มีอะไรร้ายแรงหรอกครับแต่แค่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นการทำบุญทำทานเยอะหน่อยนะครับเอาเงินที่มีก็ไปทำทานทำบุญ เป็นสิ่งดีครับแต่ว่ายังไงก็ ทำตามฐานะนะครับทำตามแต่พอดีนะครับทำแล้วเราไม่ไม่ลำบากนะครับเรื่องงานนะครับอาจจะต้องมีบุตรบริวารในการดูแลมาขอความช่วยเหลือนะครับชาววันพฤหัสนะครับเอาเงินตัวเองนี่แหละไปดูแลคนที่อายุน้อยกว่าลูกน้องบริวารทำนี้ก็ได้หรือไปให้ทานทำบุญอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ของชาววันพฤหัสก็อาจจะมีโอกาสได้รับมรดกหรือได้รับจากของผู้ใหญ่มาอาจจะมี ของมีค่าวัตถุมงคลหรือเงินก็ได้นะครับดีเลยแล้วก็แน่นอนครับในตัวพอเราได้ได้ทรัพย์มาบุญที่เราทำ ส่งเสริมให้เราได้เงินได้สิ่งดีๆได้ของที่มีมูลค่านะครับ และแน่นอนครับไพ่ใบนี้ก็ทำให้ชีวิตการเงินดีมากโอ้โหวันพฤหัสนี่งานเงินเวลิกูดเยี่ยมเลยนะครับต่อมาสำหรับ ความรักชาวพฤหัส คนโสด จังหวะนี้โดดเด่นมากตรงนี้คนโสดของชาววันเกิดวันพฤหัสนะครับมีเสน่ห์มากนะครับ ดึงดูดมากแต่ว่า มันอาจจะด้วยด้วยความเสน่ห์เกินไปครับอาจจะดึงดูดทั้งคนดีและคนไม่ดีนะดูดีๆหน่อยนะครับก็ เพราะว่าช่วงนี้เราเราอาจจะแต่งเรียกว่าไม่ใช่แต่งแต่งเราอาจจะโดดเด่นดูดีในสายตานะครับบางคนอาจจะเรื่องแบบเฮ้ยช่วงนี้เราก็แต่งตัวปกตินะเออแต่ช่วงนี้คุณอาจจะได้เรียกว่าไง ทำงานเก่งโดดเด่นมีผลงานทำให้ดึงดูดหรือว่าดูเด่นกว่าคนอื่นๆทำให้มีเสน่ห์กับกับบางคนที่เขาชอบคนที่ทำงานเก่งบางคนจะอาจจะชอบคนที่พูดเก่งบางคนอาจจะชอบคนที่ตัวแต่งตัวเก่งอะไรทำนองนี้นะครับชาววันพฤหัสช่วงนี้ก็จะโดดเด่นในเรื่องความรักนะอันนี้จะเป็นคนโสดก่อนนะครับและแน่นอนครับก็อาจจะมีทั้งคนที่ดีคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเข้ามาในแง่หนึ่งชาววันพฤหัสเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยมี ความเขาเรียกว่าไงความผิดหวังครั้งเก่าหรือว่าอดีตที่ไม่ดีมามันฝังใจอยู่นะครับอะไรที่มันลืมได้ก็ลืมไปนะปล่อยมันไปนะครับแล้วจังหวะเนี้ย ที่เราสดๆเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะที่เราเปิดอกเปิดใจเพื่อเราจะเจอพบเจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราได้นะครับสำหรับคนโสดต่อมาคนมีคู่ กลับกันเลยในกรณีที่เป็นคนที่มีคู่นะครับชาววันพฤหัสช่วงนี้ วันที่ยี่สิบสองกันยายนเป็นต้นไปเนี่ยให้ระมัดระวังหน่อยเพราะว่าคุณกับคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าต่างคนต่างยึด ความคิดของตัวเอง ยึดอ่าเขาเรียกว่าไงยึดเขาเรียกว่ายึดอ่าทิฏฐิมีต่างคนต่างมีทิฏฐินะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอะ อาจจะทำให้มีคอนฟ lict กันได้นะความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มันเคยจะเดินหน้าพัฒนาไปได้ด้วยดีเนี่ยต่างกลายเป็นว่ายึดติดและมีทิฏฐิและเธอไม่ยอมฉันฉันไม่ยอมเธอมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีการพัฒนาไปเท่าไหร่นะครับถ้าเราลดทิฏฐิลงได้ เรา เข้ามาพูด เปิดอกพูดจากันดีๆนะครับเราไม่ใช้อารมณ์เนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะที่ดีที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเดินหน้าไปได้นะครับเราอุตส่าห์ ปลูกต้นรักกันมานะครับมันก็จะควรจะต้องได้เก็บผลของต้นรักนั้นนะครับก็หลายๆคู่อาจจะมีช่วงแบบแผนที่จะแต่งงานหรือแผนที่จะขยับความสัมพันธ์อะไรทำนองนี้แต่ว่าไอ้การที่มันจะขยับหรือว่าเปลี่ยน position ของจากคำว่าแฟนมาเป็นคนรักอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นคู่แต่งงานเนี่ย มันอาจจะมี ระหว่างทางมันอาจทำให้มีคอนฟ lict หรือว่าความเห็นไม่ลงไม่ลงรอยกันอันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ ก็สำหรับชาววันพฤหัสครับ ถ้าถูกใจคำทำนายนะครับกดหัวใจและคอมเมนต์และคำทำนายดีๆด้วยนะครับอันไหนไม่ดีก็ปล่อยไปนะครับขอบคุณมากครับ